เราไปดูรองเท้ากัน บอกเลยว่าเยอะแน่ เยอะแน่ไหนบอกสิเหตุผลว่าทำไมหนูต้องซื้อรองเท้าใหม่ทุกปีเลยคะโอ้ยน่ารักค่ะทุกคนดูเป็นน้องแมว แน่นอีกแล้วเหรอแน่นอะไร หนูก็ใส่ได้ ไม่เป็นไรเผื่อวันไหนพี่ยังใส่รองเท้าคู่ใหม่พี่ขโมยรองเท้าพี่ว่าไป
อาจต้องเปลี่ยนเป็น37หรือเปล่า
ลองกันนะคะ
นี่เยอะมาก
ครบทุกอันแล้ว แต่ว่าซื้อทุกอย่างเลยนะ เอาจริงป่ะตั้งแต่มาถึงพี่ไม่เห็นว่าหยุดกินเลย
พี่วาวไปแล้ว
พี่วาวไปแล้ว แต่ว่าพอมืดแล้วอะอากาศมันก็เย็นขึ้นนะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
วีว่า
ทีวี มาค่ะ
วีว่าค่ะ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะทุกคน พวกเราจะเปิดเทอมแล้ว แล้ววันนี้ทำไมเรานะคะก็จะมาเตรียมตัวเปิดเทอมกันนะคะ ปีนี้นะคะเราก็จะเป็นพี่ม.6 แล้วใช่ล่ะ
เป็นพี่ป.6
โอ้ยแบบรู้สึกแบบเร็วมากคือแบบแป๊บๆอ้าวฉันเป็นพี่ป.6 แล้วเหรอ ส่วนนี้ก็คืออยู่ป.6 แล้ว ก็ตื่นเต้นมากทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแบบว่าซื้อของเตรียมตัวเปิดเทอมวันนี้จะมีอะไรบ้าง รองเท้าเครื่องเขียนอะไรใด ๆนะคะ แต่ว่าชุดอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะว่านี่อยู่ปีสุดท้ายแล้วไง ส่วนนี้ก็ชุดยังใส่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าใส่ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่อีกทีโอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันนะคะว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนไป
20 minutes later.
ถึงแล้วไป ว้าวสว่างมากคุณนะ ถึงแล้วจ้า ปิดประตูด้วยจ้า ทุกคนอาจจะไม่คุ้นใช่ป่ะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่เราสองคนทุกคนว่าตอนนี้พี่วอทำไม
ไป
เลยช็อต feel เกินแบตหมด เอาใหม่ทุกคน เมื่อกี้มันแบตหมด ไปกันต่อค่ะทุกคน นี่ตอนนี้คือมีเราสองคนนะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะดูไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าอะไร พี่วาว
ไปแล้ว
พี่วาวไปแล้ว พี่วาวไปเรียนมหาลัยแล้วทุกคน
อ่ะทำไม
แต่
ก็มืด
ไม่แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วง ยังไงก็แบบจะไม่ได้เห็นหน้าพี่วาวไม่ใช่ ทุกคนก็จะเห็นหน้าพี่วาวเหมือนเดิมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพี่วาวนะคะ ก็จะแบบว่ามี vlog อะไรใด ๆ แบบมาตลอดนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเนาะแต่ว่าระหว่างนี้ก็ดูพวกเราสองคนไปก่อนนะคะ เด็กมัธยมไม่เธอยังไม่ถึงมัธยมไม่หรอไปเข้าไปกันอุ้ยมืดไปทุกคนไปซื้อรองเท้ากัน นี่นะคะทุกคนโซนซื้อรองเท้าคือเยอะมากพี่ว่าอยากบอกว่าอยากใส่ป๊อปทีนะคะ เพราะว่าวีว่าเคยใส่แต่แบบว่าแคชชั่นแต่น้องบอกว่าอยากมีส้นนะคะ ก็ต้องเป็นป๊อปทีนไหนดูอะไร นี่รองเท้านักเรียนเบอร์อะไรคะ หยุดกินก่อนเนาะ <laughs> หยุดกินก่อน
ใช่เหรอ
นี่ ลอง
นี่นะคะทุกคนน้อยว่ามาซื้อรองเท้าใหม่ อุ๊ยมีว่าเป็นแบบใหม่ด้วยดูดิ
นี่สวยอ่ะ
เออลอง อันนี้มันจะเป็นแบบอ๋อนี่ไม่เสริมส้นเหรอ หนูอยากได้แบบมีส้นไม่ใช่ไง อันนี้ไม่มีจะเอาแบบมีส้นไหม
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ใส่ได้ปะพอดีปะ
แน่นอ่ะ
แน่น ฮะ เอาดีๆ
แน่น Oh my god ไม่จะบอกนะว่าหนูใส่38จริงอ่ะ
เวอร์ไหนบอกสิเหตุผลว่าทำไมหนูต้องซื้อรองเท้าใหม่ทุกปีเลยคะ เพราะว่าอะไร โตเร็วมากทุกคน คือแบบ คือปีที่แล้วมึงซื้อใหม่ปีนี้ซื้อใหม่อีกแล้ว งงมาก ตอนนี้ใส่ไซส์อะไร บอกเขาไป
37
คือใส่เท่าพี่วาวาแล้วว่าทุกคนงงมาก พี่ว่าโตเร็วมากคุณนะ คือเมื่อกี้ทุกคนลองป๊อปทีนไปแล้วใส่ลองไซส์อะไรนะ
36 กับ 37
กับ 37 สรุปว่าบอก36แน่นไป ส่วน37ก็หลวมไป งง อ่ะไปเดี๋ยวไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งก็ได้ไป ไม่ดูก่อนมันมีรุ่นอะไรบ้างลองเปิดดู นี่ อันนี้รุ่นอะไร อ๋อรุ่นที่หนูเคยใส่ปะใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่
อ๋อน่ารักอะทุกคนดูเป็นน้องแมว นี่37นะคะ ไหนดูไหนโชว์รองเท้า
นี่
เออเขาไม่ได้สปอนนะคะ อาใส่ ไหน
ได้
ดูก่อน
เทียบกับไอ
ไหนดูข้างหลังไหน
ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตรงเนี้ยเหลือเยอะ
แน่นเหรอ
แน่นอีกแล้วเหรอแน่นอะไร คิดไปเองหรือเปล่าไหนน้องเดินมา โอ้ยได้แล้วทุกคนเหนื่อยมากกับน้องฉัน คือเมื่อกี้ลองแคชช่าใช่ป่ะทุกคนเนี่ยรุ่นเนี้ย37 37นะพี่ว่าบอกว่าอะไร แน่น แน่นอีกเหรอ สรุปเอาอะไรคะ เลือกแล้ว เอา
37
ป๊อปทีน37นี่จ้า สรุปเรื่องคู่นี้นะคะอันไหนหมุนหมุนนี่น้องฉันใส่รองเท้า37แล้วเหรอ เฮ้ยขอลองหน่อยได้ป่ะว่าพี่ใส่ได้ไหม
เข้าไป37ไหม
ใส่ได้เหรอ
ป้าหนูก็ใส่ได้ ไม่เป็นไรเผื่อวันไหนพี่ยังใส่รองเท้าคู่ใหม่พี่ขโมยรองเท้าพี่ว่าไป
ยัง
ต่อไปนะคะผ้าใบนะคะทุกคน ปกติว่าใส่ยี่ห้อเบเกอร์นะคะทุกคน พื้นอย่างนี้หรอ
เอออันนั้นเป็นพื้นสีเขียวนี่ของ
เอาแบบพื้นเขียวดีดูหาดูนู่นนี่นี่ป้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ นี่ นี่นะคะทุกคน คือปกติอะที่บ้านเราก็คือใส่แบบนี้มายาวนานมาก ใช่แบบนี้นะคะ
อันนี้
มาดูใส่ให้พี่ว่าก่อน
36
อ่ะเปิดดู นี่ไง37ดูดิ แต่นี้ใช่เลยนะ ถือไปก่อนก็ได้ โอ้ขอโทษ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  ไหนหา36ก่อน อ้าวไม่ใช่หรอ เฮ้ยหรือไม่มีหรอ ทุกคนไม่มีรุ่นที่เราอยากได้อ่ะ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสรุปวีว่านะคะก็คือซื้อไปแค่อะไร
รองเท้านักเรียน
รองเท้านักเรียนเพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เราไปดูรองเท้าผ้าใบมาแล้วสรุปไม่มีไซส์วีว่าเลยเอ้ย่มีแต่ว่าคนละรุ่น
ใช ใช่คนละรุ่น
คือรุ่นที่เราจะเอามันจะเป็นแบบว่าพื้นเขียวแต่ว่ารุ่นที่เราเจอจะเป็นแบบว่า
พื้นเหลือง
คือเหลืองเหลืองเขียว ซึ่งเราไม่ชอบไงเราก็เลยจะไปดูที่อื่นนะคะทุกคนตอนนี้ก็ซื้อไปแค่รองเท้านักเรียนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอาจริงป่ะตั้งแต่มาถึงพี่ไม่เห็นว่าหยุดกินเลย ไปจ้า อัปเดตล่าสุดนะคะทุกคน ตอนนี้เราทำอะไร เดินข้ามสะพานลอย
เดินขึ้นสะพานลอ ย
คือนะคะเรากำลังเดินข้ามสะพานลอยไป อีกที่หนึ่งนะคะ คือจริงๆอ่ะมันขับรถไปก็ได้ แต่ว่า มันอยู่ฝั่งตรงข้ามไง แล้วมันต้องเสียเวลากลับรถเราก็เลยไปจอดรถไว้ที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเดินข้ามสะพานลอยไปบิ๊กซีแทน ฟังเสียงคือเหนื่อยมาก พี่หอบอ่ะ เหนื่อยอ่ะ ไปค่ะทุกคน ไปกันต่อ เหนื่อยอ่ะ แล้วคืออากาศประเทศไทยตอนนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ
อย่างน้อยก็ดีกว่าเดือนเมษา
ทุกคนคือมันร้อนแล้วมันเหนื่อยมาก แล้วคือพูดไปด้วย มันจะตุย
อุ้ยมีภูเขาด้วย
โอ้ยจะมาดูวิวอีก ไปกันค่ะทุกคน Let's go สายไฟเยอะมากคุณนะ ถึงแล้วทุกคนในที่สุด ร้อนมากมาเจอแอร์ก็คือช่ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูรองเท้ากัน ทุกคนดู ล็อกรองเท้าพละใหญ่มาก
นี่เจอแล้ว
อันนี้ใช้อะไร อันนี้คือที่เจ้าเลยเหรอ
36 ใช่
นี่
แต่ไม่รู้นะว่าต้องเปลี่ยนเป็นไซส์ว่า
นะคะของอ๋ออยู่นี่นะคะคือรุ่นที่น้อยว่าเจ้าคือต้องเป็นพื้นเขียวแบบนี้คือจะบอกว่าเราใส่มายาวนานมาก
เจ็ดหรือเปล่า
คือใส่มาตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะ
ใช่ อาจต้องเปลี่ยนเป็น37หรือเปล่า
ลองกันนะคะ ได้ไหมเดี๋ยวของกินขึ้นก่อน
ได้
หันมาหาพี่วาวา
ได้ใช่ไหม
นี่นะคะ
ได้
โอเค
ในหาหางข้างหางข้าง
งั้นเอาเลย
โอ้โหหลวมอยู่นะ เนี่ย
เอาได้
ได้นิ้วหนึ่งเลย
เพราะว่า35ที่บ้านน้องใส่ไม่ได้ไง
จะใส่ไม่ได้ก็ต้องเอา สรุปได้แล้วนะจ๊ะ นี่ทุกคน ตอนแรกก็จะมาซื้อถุงเท้าด้วย แต่ดูดิ มีถุงเท้าพื้นดำก็คือเราต้องใส่ถุงเท้าพื้นขาวไง อย่างนี้มันก็จะไม่ครบนะคะ เพราะว่าเราจะไปเบิกบิลด้วยพอดี รองเท้าคู่เดียวมันไม่พอทุกคน หรือว่า พี่วานต้องซื้อด้วย มาทุกคนสรุปว่าเดี๋ยวพี่วานนะคะ ก็จะซื้อด้วยค่ะทุกคนมันจะได้แบบว่าครบบิลนะคะ ปกติคือที่บ้านอะมันก็ยังใส่ได้แค่มันดำเฉยๆแต่ว่ามันซักก็ได้ไงแต่ว่ามันเป็นเหตุจำเป็นใช่ไหมยู
ใช่
ไปหาไซส์ก่อน หาช่วยหาหน่อย
ใช่ไหน
ทำไมไม่เป็นสีดำ
37เหรอ
นี่
นี่
ทาดานี่ให้ดู นี่นะคะคือไซส์เดียวกับที่บ้านเลย เดี๋ยวลองก่อน โอ้ยได้เหลือๆไม่หลวมจังอะ ไม่แต่มันคือเรื่องปกติทุกคนเดี๋ยวพอใส่ถุงเท้ามันก็พอดี เรียบร้อย
A little later.
ออกมาอีกทีก็คือมืดแล้วนะทุกคน เราต้องเดินกลับไปอีกนะ นี่ เราข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน แต่ว่าพอมืดแล้วอะอากาศมันก็เย็นขึ้นนะ รถมา ยูทูบเบอร์อย่างเดียวไม่ดูรถเลย
Let's go พี่ว่าสู้ๆ
เอาจริงแค่เริ่มแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ แต่ว่าตอนนี้ภารกิจเราเสร็จไป2อย่างแล้วนะ คืออย่างแรกคือรองเท้านักเรียนใช่ไหมแล้วก็
ใช่
รองเท้าพละนะคะ ตอนนี้เหลืออะไร
เหลือเครื่องเขียน
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องเขียนกันนะคะทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงห้างแล้วค่ะทุกคน สภาพเหงื่อสู้เหงื่อแตกเราจะไปซื้อเครื่องเขียน เป็นสิ่งที่พวกเราสองคน love ที่สุดนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างไปกับเครื่องเขียนนะคะ
อยากไป
คือจะบอกว่าทุกครั้งที่เปิดเทอมอ่ะ มันก็ต้องมีการแบบว่าซื้อแบบว่าของใหม่เครื่องเขียนใหม่แต่คือของเดิมก็มีไง
ใช
แต่เราก็ต้องซื้อของใหม่เพราะว่าแบบเป็นการแบบเปิดเทอ
่ มันต้องใหม่หมดทุกอย่าง
ม โอ้ยอันนี้เวอร์เกิน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพวกเราจะซื้ออะไรกันบ้าง บอกเลยว่าเยอะแน่ เยอะแน่ แต่เราไม่ได้จ่ายตังค์คนจ่ายตังค์คือ ไปจ้า อย่างแรกที่เราจะไปดูคืออะไรคะปากกาค่ะทุกคน เป็นเด็กม.ปลายก็ต้องปากกานะคะทุกคน เยอะมาก ถ้าปากกาที่พี่อวาใช้ค่ะก็จะเป็น Pentel ที่ว่าใช้ยี่ห้ออะไร
ไม่ใช่
ที่ใช้บ่อยๆ
ใช้มูจิกับแฮช
นี่นะคะทุกคนแนะนำรุ่นนี้ Pentel
ปากกาดำมาปากกาดำ
ดีมาก 0.4 ปกติคนส่วนใหญ่จะชอบใช้ 0.5 แต่ว่าพี่อวาชอบ 0.4 เพราะว่าหัวมันจะเล็กกว่า
ไม่เมื่อก่อนหนูคิดว่า 0.5 มันคือคุณภาพไม่ใช่หัว
แล้วเขียนสวยมาก คุณภาพ น้อง คือทุกคน
มันมีที่เขียน
ขอแนะนำนะว่าแบบ 0.4 ดีมากใครที่แบบว่าเป็นคนแบบว่าติดเขียนแบบตัวหนังสือตัวใหญ่ๆอ่ะ 0.4 ดี เพราะว่าเนี่ยก็เขียนตัวใหญ่เหมือนกัน
แต่หนูซื้อปากกาดำมาแล้วแต่ว่าหัวมันใหญ่
เฮ้ยนี่ทุกคนนี่ก็ดี อันนี้เป็นไม่ใช่คนละยี่ห้อ นี่ Faber-Castell เมื่อก่อนอะใช้บ่อยมากรุ่นนี้นี่ทุกคน recommend นะคะรุ่นนี้ก็ดีเป็นปากกาแบบว่าหมึกแห้งแต่วันนี้จะเป็นหมึกซึมไงซึ่งนี่ชอบใช้หมึกซึมมากกว่า เขียนแล้วมันแบบ ฟินฟิน พี่แนะนำปากกาตัดเส้นยี่ห้อนี้
ใช้ไปแล้วซื้อมาแล้ว
ดี แต่ว่า มันจะเขียนบนไอ้เนี่ยสีไม่ได้สีไม้อะแล้วมันก็ชอบแบบบางทีก็แห้งพี่ก็งงแต่มันดีอะ
เออใช่มันแห้ง
ใช่ว่าหมึกมันชอบแห้งที่แบบ
อันนี้ก็สีชมพู
เพิ่งซื้อมาฉันก็งง คือทุกคนจะมีปากกาอีกยี่ห้อหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ซึ่งมันดีมากแล้วคนแนะนำมาใน TikTok เว้ยแต่ว่าเขาไม่ขายแล้วแก อยู่นี่
อุ้ยนี่ไงปากกาฟ้า
อ๋อคิดว่าเคยใช้ปะ
ใช่แต่หนูใช้แค่สีเขียวกับสีชมพู
ฟินนะทุกคน
ไปซื้อของมูจิมาแล้ว
คือวิว่าปากกามูจิก็ดีนะคุณแนะนำเหมือนกัน ไป
หนูเป็นสาวก B2S โมชิโมชิมูจิแล้วก็แฮส มันดีนะพี่ว่า
ส่วนนี้คือสีอะไร เขียวมรกตเหรอ
มรกตมันต้องแบบนี้นี่แบบนี้แบบนี้
อ๋อสรุปว่าอะไรคะ
เอาปากกาดำ
หรือว่าปากกาดำ 0.4 เหมือนพี่เหรอ
ใช่ แต่จริงที่บ้านมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็น0.5
โอเค งั้นพี่จะสองแท่งปากกาน้ำเงินตุนไว้
เอามาดำดำดำเดมเดม
ดีมากทุกคน ปากกาดำพี่ก็จะหมดแล้วไปเลยก็ปากกาแดงใช่ปากกาแดงที่เราหมดแล้ว
นั่นอยู่ฝั่งนู้น
ไหนฝั่งไหน เร็วตามมาตามมา
อาจจะไม่มียี่ห้อที่พี่วาใช้
ใส่ นี่
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้
เออสะดวก่
นี เยอะมาก แนะนำไส้ดินสออันนี้
ขายอะไรอีก
ไส้ดินสอจ้ะ
ทุกคน
แต่มีเยอะมีตุนเยอะ
เราเมื่อกี้บอกว่าอะไรมีครบทุกอันแล้ว มีครบทุกอันแล้วแต่ว่าซื้อทุกอย่างเลยนะ
ไม่มาไม่ทัน
นี่ทุกคนหน้าครบแล้วนะคะ ปากกายังชีพ มาทัดเธอก็ยังจะเอาเหรอ
มาเจอของดีนี่ น่ารักมากแอบซื้อไปสักอันหนึ่งดีกว่าดู
คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูสมุดวาดเขียนกันนะคะเพราะว่าครูส่งมาว่าพอแบบว่าขึ้นม.6 แล้วนะคะวิชาศิลปะเนี่ยต้องเตรียมเป็นแบบว่าดินสอ EE แล้วก็สมุด ยี่ห้อเนี้ยทุกคน นี่
Oh no!
โอ้ยคุณน่ะนี่ค่ะสมุดยี่ห้อนี้ทุกคนแต่ว่ามันไม่มีไซส์เล็กกว่านี้ คือที่ครูส่งมามันเล็กกว่านี้แต่ว่า อันนี้ใหญ่มากคุณนาแพงมากด้วย110 บาท
No, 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 no.
จะได้เป็นศิลปินตัวจริงแล้วหรอ คนแล้วมันมีไซส์เล็กเท่านี้ เป็นปกธรรมดา30 บาทถูกมากแต่มันไม่มีไซส์ที่ครูบอกมันได้หรอมีแต่ไซส์เนี้ยแต่ว่าไซส์ที่ครูบอกคือมันจะต้องบอกว่าเล็กกว่าเนี้ยครึ่งนึงเนี่ยตรงนี้ข้างในก็คือเป็นเหมือนกระดาษ A4 นะคะ แบบนี้เนาะเป็น A4 แต่ว่าเป็นสมุดแต่มันไม่ใช่ไซส์ที่ฉันต้องการเอาไงดี ทุกคนเรื่องสมุดอะเมื่อกี้คือสรุปเราเข้าใจผิดเว้ยคือตอนแรกอะที่ครูส่งมาเรานึกว่ามันคือไซส์นี้ที่แบบตัดตรงนี้ออกแต่มันไม่ใช่ วีพี่เข้าใจผิด จริงๆแล้วมันคือไซส์นี้ใหญ่มากอะ
วิชาอะไรก่อน
ศิลปะไง ไป ครบละนี่ทุกคนอัปเดตนะคะมีอะไรบ้างยกขึ้นมา มีกา
นี่มีกาว
วนะคะแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีลิควิด
แล้วก็มี
ปากกา
EE 2แท่งนะคะแล้วก็ปากกาทั้งหลาย
ใช่
ป่ะครบแล้วไปจ่ายตังค์อ๋อสมุดป่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน
เย้
A little later.
ไป เฮ้ยดูรถด้วย นี่ตอนนี้นะคะพวกเราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเย้ โชว์แต่ของกินไปกลับบ้านกัน
แล้วมาขึ้นฝั่งนี้
ของกินเยอะมากไอ้
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ